เอางูออกมา แค่งูที่น่าสะอิดสะเอียนของแม่ทัพผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้
ผมผิดไปแล้ว เพราะว่าผมโง่เกินไปที่ไม่รู้จักบารมีของคุณ โปรดไว้ชีวิตผมด้วย
เนื่องจากตระกูลของฉันอยู่ที่นี่วันนี้ ฉันไม่อยากทำบาปทำกรรมด้วยการฆ่าฟัน เพราะฉะนั้นไสหัวไปซะ
ขอบคุณ ผมจะจากไปเดี๋ยวนี้ ไอ้ลูกชาย ลูกกลายเป็นคนที่ทรงพลังมากตั้งแต่เมื่อไหร่ เหมือนกับตำนานเทพพื้นบ้าน
พ่อ ใจเย็นๆ ผมจะแสดงเล่ห์เหลี่ยมนี้ให้กับตระกูลชูได้เห็นเช่นกัน ตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีใครรังแกเราได้
คุณลุง ชูยี่ อยู่นี่เอง พอดีรถติดนิดหน่อย หนูก็เลยมาช้า
ชูหยุนหยุน พี่สาว ขอบคุณที่เอาใจใส่เราตลอดมา ถ้าไม่ได้พี่ เราคงไม่กลับมาที่ตระกูลชูในวันขึ้นปีใหม่
สวัสดีพี่สาว ชูมู่ เธอน่ารักจัง อย่าพูดอย่างนั้น ตระกูลชูยังอยากเจอทุกคน พี่สาว อย่าทำเหมือนหนูเป็นเด็กอีกเลย เธอเป็นเด็กน้อยในสายตาพี่ ชิ หนูไม่สน
ฮ่าฮ่า อย่าเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เลย มันก็สายแล้ว กลับไปก่อนแล้วค่อยคุยกันทีหลังเถอะ
ค่ะ คุณลุง
ยังคงโอ่อ่ามาก แต่ทำไมไม่มีห้องสำหรับตระกูลของเรา
อย่ามัวยืนตรงนั้น เข้าไปข้างในกันเถอะ
โอเค ตระกูลชู ฉันกลับมาแล้ว วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ